สวัสดีค่ะ ตอนนี้ขบวนเดอะแก๊งเรานะคะ ก็จะไปร่วมทำบุญที่วัดบ้านตะกลางนะคะ นั่นชายเลิฟเรา โอ้โห เรียงแถวกันไป พี่บัวนำหน้า น้องดาวที่สอง พี่ปีที่สามปากกระแยงที่สี่เลิฟที่ห้า สาวกะละมังที่หก นาโนที่เจ็ด พี่ชื่นที่แปด พี่บุญคองที่เก้า อุ้มบุญสิบ เลิศรักสิบเอ็ด แล้วก็เจ๊อีหยังฮะวะเจ๊ลำพูนสิบสอง ยังไม่หมดนะคะ ยังไม่หมด หมดหรือยังเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนาโนอย่าดึงแม่ไปก่อนไปก่อนไปก่อนกะละมังหรือจะบ้างกะละมังนะลูกถือดีๆเด้อกะละมังไปกินข้าววัดเข้า
ม่วนด้วยแหละเนาะมีรถขี่เนาะให้ยังไง
ถ่ายคลิปไล่สดคือสิบ่มีไผเบิ่งนะก็ไล่ถ่ายคลิป <laughs>
เฮ้ยไลฟ์สดก็น่าสนใจนะแต่กินแบตเลย
ถ่ายคลิปนะคะถ่ายคลิป
พี่โอ๊ยยังฟาดแบตเนาะ
เอาถ่ายคลิปกลับกล้องมองไหน
ฮะ
กลับกล้องมองไหน
กระป้อง
เออกลับมองไหน
ต้องตัดเลยโอ้ยังไงแม่โอ้ไม่ใช่แม่ต้องตัดใหม่เลย
ตัดใหม่ไม่ได้หรอกค่ะ
ไปแล้ว ออกจากเฮือนก็ไปเลยเนาะ
เนี่ยสิ
รถพ่วงเราหลังท้ายนะคะรถพ่วงเราหลังท้ายนะคะเลิฟเลิฟเลิฟเอ้ยอย่าตื่นด่ากะละมังนะลูกกะละมังดังป้องแรงกะละมังตกมือเสียงดังป้องแรงเลิฟกะแลนจวดอย่าแลนนะลูกอย่าแลนนะเสียงดังป้องแรงโอ้ยมาแม่ถือให้กะละมังเอ้ยมาแม่สิถือให้โอ้ยพี่เลิฟเอ้ยเขาออกไม่ได้เลยนะ <laughs> โอ้ยพอดีแหละกะละมังนี่เขาไปใส่เขาวัด <laughs> ถ้าตื่นถ้าเลิฟจิตื่นกันตื่นย้อนกะละมังหลุดมือป้องแรง <laughs> เลิฟเลิฟระวังนะเลิฟกะละมังหลุดลงมือนี่น่ะเสียงดังป้องแรงเลย หลุดใส่ลาดยางไหมเนาะอ่านกะละมังไหม
ยังอยู่วันนี้ เดี๋ยว เบิ้งวันบัน
โอ้โหจับหางกันแล้ว จับหาง นี่คงไม่ได้จับนะคะเพราะว่าถือกะละมังอยู่
มันไหลบอได้ มันจิ้ม
รถดำมาแล้วนะครับรถมาแล้ว เป็นยังแม่บอน
มันมืด
มันมืดติ
เมื่อกี้เมื่อกี้เขาไปเฮ็ดไว้เด้เขาสมัครยัง
มาแล้วรถมาแล้วรถมาแล้วถอย
เปล่าเลยเถินรถเขา ที่ถือซ้ำตายก่อน
อย่าขี่แห้งเลยนะรถเลยยางหัวเลย
ไปไหน เอาไปเขา เดี๋ยวเรา
พี่บัวนำหน้านะคะพี่บัว ที่หนึ่งแล้วน้องดาวที่สองนะคะ พี่ปีที่สามนะคะปากกระแยงที่สี่เลิฟที่ห้าสาวกะละมังที่หก นาโนที่เจ็ดนะคะพี่ชื่นที่แปด พี่บุญคองใช่ไหมนั่น พี่บุญคองที่เก้านะคะอุ้มที่สิบ สิบเอ็ดเลิศลัก สิบสิบสองเจลำพูนเรานะคะ สิบสามนะคะซุ้มรถพ่วงเรานะคะ เสียงกาละมังดังป้องเล้ง เสียงกาละมังดังป้องลัง เสียงกาละมังดังป้องเล้ง โว้ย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  เลิบเลิบคือจังสันเลิบ เลิบเตะกะละมังน้อง <laughs> เตะกะละมังเลยแม่ส่วนหลังเลยแม่บางหนึ่งแม่ป้องลังเลยป่ะสัน นั่นนั่นนั่น <laughs> กะละมังเตะกะละมังเตะหลังเลยว่ะ กะละมังอย่าไปยู่ดากพี่นะคะ เป็นพี่คือเป็นน้องวะ
อุ้มบุญ
เป็นพี่ติ โอ้
เลิศรัก
กะละมังเป็นพี่เลิฟติ โอ้กะละมังเป็นพี่เลิฟนะคะ โอ้ระวังนะคะดูนะคะดูนะคะ ระวังเด้อนายระวังเด้อ นั่น <laughs> กะละมัง <laughs> บอกแล้วทีละ ผู้ใดทีละครั้งเลิฟทีละครั้ง โอ้ยอย่าไปจู้ดากพี่หลายลูกว่าน้องหลายลูก เดี๋ยวถือให้ถือให้ลูก บ่ให้ถือให้อีก
ค่ะพี่ชิดชนกไปเลยค่ะไปเจอกันที่วัดนะคะ
ออกบ่ได้แล้ว ยากแล้ว
เจอกันที่วัดค่ะเจอกันที่วัด
เฮ้ย
มีกี่เชือกครับปะโทสร้างนับหนึ่งให้แน่
หนึ่งนับหนึ่งนะ
หนึ่งเสียงหนึ่งมา ได้เสียงน้ำ
ห้าหก
เก้าแม่
เลิฟเรานั่นไงเลิฟเรารู้สึกจะรำคาญแล้วนะครับ <laughs> เลิฟไว้เลิฟพ่อแม่คล้องได้ลูกว่าสิสนหลัง
สวัสดีจ้า สวัสดี เอฟ ซี ทั้งสองร้อยยี่สิบเอ็ดท่านนะคะ โอ้ วันนี้เรามาไปนับเท่าไหร่ฮึว่าหัน สิบหกเชือกแมนค่ะมาทั้งหมดสิบหกเชือกนะคะ
ระวังนะครับเลิฟเลิฟมีการส่วนหลังอีกต่างหาก โอ้ โอ้เครียดอีกโอ้ย โอ้ยเสียงกันว่าโอ้ย เลิฟเตะหลุดมือบังแล้วค่ะ
ผู้ใดเตะ
เลิฟหลุดเตะเตะกะละมัง
เอ้ยไปเตะกะละมังเบิ่น
โอ้ยโอ้ย บอกว่าเสียงกะละมังตกแล้วมันดังป้องแรงห้องออก
ก็ไปต่อขาเขาเนาะ
อย่าไปใกล้พี่หลายนะลูก <laughs> โอ้บ่แม่นพี่น้องได้น่ะน้อง เราไปรับคุณตาทองใบนะคะ เหลือเหลือจังไหนไปสนกะละมังพี่ลูก ไปแล้วนะคะ เรามารอตาทองใบนะคุณตาทองใบพ่อลุงพ่อใหญ่ลุนกำลังทานข้าวอยู่เราก็ต้องไปก่อนนะคะเพราะว่าเด็กๆไม่อยู่นิ่งนะคะ เราไปก่อนนะคะเราไปก่อน
ตาลุนทานข้าวยังไม่เสร็จนะคะ
โอ้โหดากรถพ่วงเรานะคะดากรถพ่วง
ไปรอที่วัดนะคะ ดีเด้อมือนี้แดดบ่ออกโอ้
พอเจ้าหายชายก่อนเป็นหยังไอ้ลูกชายก่อน
ยก็ให้หยุดแน่เป็นหยัง
โอ้ยลูกพ่อท่านชายสุดเลย <laughs> เตะกะละมัง ใช่เลยเตะกะละมังน้องอันพี่ปิวเลยเนาะ ลุดมือกะละมังลุดมือห้องโอกเลยเนาะ
ขาเงาเด้
ตอนนี้เราอยู่ในศูนย์โคชศึกษานะคะ เรากำลังเดินลัดไปนะคะเดินลัด เดินเราก็เดินเดินลัดไป สาวอุ้มเอ้ย แต่งชุดไปวัดไปว่าเหลืองเออเลย
แล้วก็เฮ้อแล้วเนาะ
อืม พี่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 เลิฟนี่ชุดชุดธรรมชาติ
ชุดนี้ก็ได้รางวัลมาและเด้อติ
ชุดนี้ก็ได้รางวัลคือกันได้นี่ ชุดนี้ล่ะร้อนๆนี่ล่ะ
เอ้ยอย่าเข้าไปใกล้ไรเด้อขาหลังใช่เลยเพียงแต่เงา
บอถ้าบอมีแนวไปตำพี่เลิฟกับบ่สนดอก อันกะละมังไปตำอันหลังพี่เลิฟเนาะพี่เลิฟก็สนป้องแวงหลุดมือห้องโอกเลย
วาวขาเงา อันนี้มาด้วยชุดเหลืองนะคะจับ
เราเดินไปวัดกันนะคะเราเดินไปวัดกัน
แล้วเออคือ ไปวัดเนาะต้องใส่สีเหลือง
แม่นค่ะ เราก็ใกล้จะถึงวัดแล้วนะคะ ใกล้จะถึงวัดแล้ว สิบล้อมาสิบล้อมา สิบล้อมานะคะสิบล้อมา เอาเอา เออเอาเออเออเก่งเก่งเก่ง เออเอา เออเออเก่งเก่งเก่งลูกเก่ง ใกล้จะถึงวัดแล้วนะคะถึงหน้าวัดแล้ว
พี่ปีพี่ปีหางที่แล้วแล้วถ้ากะละมังบน
มันใช่แล้วไปสักเองอยู่ซื่อๆอยู่นะ ปลาขะแยงดีเร็วดี ปลาขะแยงเร็วดีปลาขะแ
มาแล้วนะคะถึงวัดแล้วนะคะ ระวังสร้างเด้อระวังสร้างอยู่ข้างๆเด้อพอเอ้ย
ยังใช้รถปืนสั่งง่าสิ
สร้างง่ายอยู่แล้วใส่เลยผมก็ยิ่งง่ายของเนาะ
ไม่ตื่นครับไม่ตื่นช่างสร้างสร้างเขาห้ม
ครับดีก่อนครับ ยัง
วัดแล้วนะคะ เข้ามาสถานที่ วัดแล้ว มาถึงแล้วนะคะเราก็ มาถึงวัดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวแก๊งเรานะคะเดี๋ยวแก๊งเรา มาหลายเชือกกันเลย ขอบพระคุณมากนะคะที่เข้ามาเป็นกำลังใจอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องพลายเลิฟเราด้วยนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้สวัสดีค่ะ